สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป ดอยสุเทพ
เราไปหาอะไรกินกันต่อ
ใช่ เราจะไปหากินข้างบนดอยนั่นแหละเนาะ
ได้หมด
ไก่ย่างส้มตำนู่นนั่นนี่
ได้หมด
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่พระธาตุดอยสุเทพแล้วนะทุกคน
แต่เราพักกินข้าวกันก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
แซ่บๆทุกคน
ทุกคนคะ คือตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้ว เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่วัดนะคะ ทุกคน มันค่อนข้างชันนิดนึง เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว ทุกคนคือของขายเต็มเลยนะตรงเนี้ย เนี่ยน่ารักมากเป็นเสื้อผ้าน่ารักน่ารักมาก รีเสิร์ชมาแล้ว โอ้ โอเค เราจะนับแล้วนะ ลืมแล้วเนี่ย กี่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่เลยค่ะ ไม่ต้องวัดหรอกค่ะหนูอะ มันไม่ มันไม่ อยากวัด
ต้นสาระ เราถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะคะทุกคน สวยมากเลยค่ะทุกคน
ไหว้ที่ไหน
โอ้ย
มีต้นโพเหมือนอันนี้เลยอ่ะ พอขึ้นมาเหมือนพม่า พอขึ้นมาปุ๊บจะเป็นต้นโพ
อ่าใช่
ต้นโพปุ๊บมันก็จะเป็นเจดีย์ชเวดากอง เหมือนกันเลย ก็เลยยิงยาว
เดี๋ยวสิ ใบละร้อยนั่นคืออะไรโฟโต้เหรอ
มานี่มานี่
ถือระวัง ถือออกห่างจากที่ฟัง
แล้วแล้วแล้วอันนี้ล่ะแม่ไม่เทียนล่ะ
ทำไมหมวกเธอไม่ถือ เทียนก็ปักเลยไม่เป็นไรปักไปเลย
อ่ะ
มาน้องมานี่
บรรยากาศนะคะ สวยมากเลยบรรยากาศ สวยมากหลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อเข้าไป หลวงพ่อทันใจ ไม่มีเซยมซีให้ด้วย
สอบได้ติดเนาะ
เอาแล้วเซยมซีเหรอ
ก็เขย่า
อยากเอาอีกอะแม่ แม่อีกเหรอ
ให้แค่ครั้งเดียวลูก
ได้มา ไปที่สิบสี่ ร้อยห้าสามร้อยห้าสี่ ร้อยห้าห้าร้อยห้าหกร้อยห้าเจ็ดร้อยห้าแปดเจ็ดห้าต่อไป
ร้อยเจ็ดหกร้อยเจ็ดเจ็ดร้อยเจ็ดแปดร้อยเจ็ดเก้า
ประมาณสามร้อยกว่า
อืม นิวทำไมลงมาเร็วจัง
ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบห้า
อะไรนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เออ
<laughs> ไม่ใช่
พี่หมูมากเลย
อ๋อ เราอยู่ในมอชอนะคะทุกคน
นี่มีด้านนี้
อ่างแก้วนะคะ เราจะพามาดู โอ้ยหูอื้อยังไม่หายเลย
มาแล้วดู
ก็
แต่มันคือโกรธนะเว้ย
หัววิดีโอไหม
เอาปะ
นี่ไง
ใช่ให้รู้ไหม
โอ้ยวัดอุโมงค์ค่ะ
ให้อาหารปลา ให้อาหารปลาตรงไหนเหรอ
น้องน้องน้อง
ไม่เอา
ใช่ กำลังคิดเหมือนหนูเลย เข้ามาให้ไหว้สักการะด้วย ถ่ายรูป นี่วัดอุโมงค์นะคะ เดิมชื่อวัดป่าไผ่สิบเอ็ดกอ เคยรู้ว่า มันเป็นแบบ คือขึ้นตรงอันเนี้ย อ๋อ เป็นทางเข้ามาเหรอ
อืม
ของแม่ลูก ทุกคน ตอนนี้เราอยู่วัดที่เท่าไหร่ของเลยวันนี้แล้ว
วันที่สี่
ใช่ วันที่สี่แล้ว วัด วัดเจดีย์หลวงนะคะทุกคน ใหญ่มาก เดี๋ยวถ่ายให้ดู
อย่าเพิ่งดูหมวก
ดูจากนี้ยังมองเห็นภูเขาเลยอ่ะ เจดีย์หลวง ใหญ่มาก เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ ปล่อยโคม